ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอน เข้านอนหลับตาฝันดี หัวใจเล็กๆดวงนี้ เก็บความดีเอาไว้มากมาย ลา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 
ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับพี่อิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบเลยค่ะ เวลาน้องๆเนี่ยเห็นต้นไม้รู้สึกกันยังไงบ้างคะสำหรับพี่อิงแล้วนะคะ นอกจากความสวยงามและความร่มรื่นแล้วเนี่ย ต้นไม้ค่ะยังให้ออกซิเจนนะคะทำให้เราหายใจได้สดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดเราทุกๆคนเนี่ยมาช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ โลกโตๆใบนี้คงน่าอยู่มากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
และน้องที่จะมาปฏิบัติการทำความดีในวันนี้ก็คือ น้องรอมฎอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์ละเลิกสุขชื่อเล่นชื่อละมาดอนชั้นป.1/2 โรงเรียนพิทยาพัฒน์ศึกษาผมเป็นหัวหน้าห้องด้วยครับ
เห็นเมื่อกี้คุณย่าบอกว่าปลูกต้นหอมไว้ ครับ พาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมคะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไปเลยเดินไปดูเดินไปดู นี่ปลูกมานานเท่าไหร่แล้วคะ
จำไม่ได้ครับ
ถึงเดือนไหมเนี่ย
ถึงครับ
ถึงเดือนเหรอ ทำไมอยู่ดีถึงมาปลูกต้นหอมครับ
มันชอบครับ
ปลูกแล้วกินด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่อยชอบกิน
อ้าวแล้วปลูกไว้ทำอะไรอ่ะ
ปลูกไว้ดู
ปลูกไว้ดูแบบว่าความเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูการพัฒนาการเจริญเติบโตของต้นไม้นี่แหละครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงชอบปลูกต้นไม้อะครับ
ช่วยลดโลกร้อนครับ
สอนพี่หน่อยได้ปะคะ
ได้ครับ
เห็นพี่อิงสนใจจะปลูกต้นไม้แบบนี้ น้องรอมฎอนก็ไม่ปฏิเสธที่จะสอนครับ และพอสอนพี่อิงปลูกต้นไม้นี่เอง วันนี้น้องรอมฎอนเลยคิดเรื่องดีๆขึ้นได้
เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆไปปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนดีกว่าครับ
เขาก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้พอสมควรนะฮะเท่าที่เวลาผมปลูกนี่เขาก็จะมาช่วยผม เนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ยที่เห็นเนี่ยส่วนมากก็ผมปลูกทั้งนั้นนะแล้วเขาก็จะมาช่วยเขาก็ อยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำก็อนุญาตทำเถอะ ถ้าทำแล้วไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีในภายภาคหน้าก็โอเคทำปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ดี ถึงมันจะเลอะหน่อยแต่เราก็ต้องเปิดใจให้กับเขาว่าโอเคไม่เป็นไรเลอะแล้วล้างได้ แต่ปลูกฝังให้เขารู้จักรักต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญ
และตอนนี้นะคะอิงก็มาอยู่ที่โรงเรียนพิทยพัฒน์ศึกษาแล้วค่ะ เป็นโรงเรียนที่น้องรอมฎอนนะคะ ศึกษาอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะ แต่โอ้โหโรงเรียนกว้างขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องรอมฎอนเนี่ยจะปลูกต้นไม้ไหวหรือเปล่า และจะมีเพื่อนๆมาร่วมภารกิจครั้งนี้หรือเปล่าเนี่ยอิงว่าเราต้องไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องรอมฎอนแล้วล่ะค่ะ ในชื่อตอนที่ว่าปลูกต้นไม้ในใจหนูค่ะ
หลังจากคิดภารกิจที่ตั้งใจอยากจะทำแล้ว ก็ได้เวลาลงมือปฏิบัติครับ แต่ จะมีเพื่อนๆร่วมขบวนการกับน้องรอมฎอนในครั้งนี้สักกี่คนครับเนี่ยโอ้โห
ไปปลูกต้นไม้ ไปกันไปปลูกต้นไม้กัน มา เขาปลูก
ต้น มะเขือเหรอเขาปลูกต้นหอมเป็นแล้วจะปลูก
แล้วปลูก ต้นหัวไชเท้า
ไม่ใช่เท้าก็ปลูกเป็นเหรอ
ไม่เป็น
อ้าว จะไหวไหมครับเนี่ยน้องรอมฎอน
ไป
ไปชวนเพื่อนก่อน
ดู ให้เยอะๆกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
ไปชวนเพื่อนปลูกต้นไม้ครับ
ท่าทางตอนนี้น้องรอมฎอนจะได้เพื่อนๆมาร่วมภารกิจการทำความดีในครั้งนี้เยอะแยะแล้ว และเมื่อคนเยอะก็ดูจะเริ่มมีปัญหาตามมาแล้วครับ
ปลูกต้นไม้ต้นอะไรดี
บูด ต้นมะเขือ ต้นพริก แต่เราไม่มีอะไรให้ปลูก
คนหนึ่งจะปลูกต้นมะเขือคนหนึ่งจะปลูกต้นพริก1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วก็
9 10 11คน
หนึ่ง 11 คนอะไรออกไปอะไรอ่ะเอาหมดเลยหายไปแล้ว
เอาหมดเลย11 คน
ชวนเพื่อนๆได้เยอะแล้ว แต่อ้าวน้องรอมฎอนจะรีบไปไหนครับเนี่ย
ไปดูหลังโรงเรียน ว่าที่มันจะขุดได้ไหมครับ
อ๋อที่แท้ก็ไปดูสถานที่ที่จะปลูกต้นไม้นี่เอง แต่ สภาพแบบนี้จะปลูกได้เหรอครับ
เก็บแก้วไปปลูกต้นไม้ในแก้ว เก็บเอาไว้เป็นกระถางต้นไม้ใช้แทน แล้วก็เจาะรูตรงเนี้ย
โอ้โห ใช้วิธีปลูกต้นไม้ในแก้วที่ใช้แล้ว แบบนี้จะปลูกตรงไหนก็ไม่มีปัญหา แถมเป็นการนำของที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำช่วยลดขยะอีกด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ <laughs> ได้แก้วมาแล้ว ต่อไปจะทำอะไรต่อครับ
ไปเอาเมล็ดพันธุ์ก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันก็อยู่อย่างนี้มันก็ไม่รู้มี
เดี๋ยวเรื่องดินไว้ที่หลังอ่ะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย
ก่อนอื่นอะรู้ว่าต้องไปขอที่ชุมชนแต่บ้านไหนก่อน
เอ จะปลูกต้นไม้ในโรงเรียน แถมยังชักชวนเพื่อนๆ ไปขอเมล็ดพันธุ์นอกโรงเรียนด้วยเนี่ย ขออนุญาตคุณครูหรือยังครับน้องรอมฎอน
โควิด
ว่าไงคะ
ครับ ไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่อื่นได้ไหมครับ
อ๋อ แสดงว่ารอมฎอนจะขออนุญาตครูตอนเนี้ย จะพาเพื่อนๆออกไปขอเมล็ดพันธุ์ในชุมชนเหรอคะ
ครับ
อ่ะลองดู เดี๋ยวครูต้องไปด้วยดีกว่าเนาะก็รู้สึกทึ่งแล้วก็ดีใจในความคิดของเขาว่าเด็กในวัยเนี้ยแทนที่ถ้าถามเขาอยากจะทำอะไรต้องการทำอะไรน่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นสนุกสนานมากกว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่เคยไปแต่เขาบอกว่าอยากจะปลูกต้นไม้เนี่ยแสดงว่า เบื้องหลังของเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ผูกพันกับสิ่งแวดล้อมน่าจะมีอะไรที่ผูกพันกับต้นไม้ทำให้เขาคิดอยากจะปลูก ต้นไม้ปัญหาน่าจะเป็นยังไม่เข้าใจเรื่องการปลูก แต่ก็เดี๋ยวก็คงจะช่วยกันอธิบายช่วยกันช่วยเขาด้วยนะคะ
ดอกไม้เก็บไว้
หลังจากที่น้องรอมฎอนนะคะได้รับอนุญาตจากคุณครูให้ปลูกต้นไม้ในโรงเรียนได้ ตอนนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆนะคะมาร่วมขบวนการภารกิจทำความดีกันอีกเพียบเลยค่ะ การเตรียมงานเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ พิงว่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังถกเถียงกันอยู่ครับว่าจะออกไปขอเมล็ดพันธุ์ในชุมชนด้วยวิธีใด แต่ยังไม่ทันได้ข้อสรุปเลย เรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นครับ
เหนื่อยจังทางก็พักสิ
พักมาถึงไหนแล้วมันไม่มีที่นั่งอ่ะไม่เอา
มีเยอะจะตายนั่งไปรถดิ
ไป ก็ไปรถดิไปรถแล้วก็กินข้าวบนรถเลย
ไป รถจะเรียนมาว่าหนูอ่ะหนูจะขึ้นรถเขาก็มาว่า
เอา เกิดอะไรขึ้นครับน้องรอมฎอน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้สงสัยงานนี้เพื่อนๆจะหยอกกันแรงไปหน่อยเลยทำให้เพื่อนอีกคนเสียใจแล้วอย่างนี้จะได้เริ่มทำภารกิจไหมครับโอ้โห
ขอโทษดีขอโทษ
เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดก็มาขอโทษ ส่วนคนที่ได้รับคำขอโทษก็รู้จักการให้อภัย น่าชมเชยจริงๆเลยนะครับ
แม้ว่าภารกิจการทำความดีในวันนี้นะคะจะต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆ มากมายเลย แต่น้องรอมฎอนค่ะ ก็ยังคงมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อิงว่าค่ะ พวกเรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันดีกว่า พวกเขาจะได้มีแรงใจสู้กันต่อไปค่ะ
ทุกคนพร้อมไหม ไปเดิน ไปเลย ไปเลย
และแล้วก็ได้เวลาลงไปขอเมล็ดพันธุ์จากคนในชุมชนรอบๆโรงเรียนแล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุม ผมอยากปลูกต้นไม้ครับ มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ
เอาละเดี๋ยว <coughs> ลุงอ้วจะเอาเมล็ดพันธุ์ให้นะ แล้วหนูจงไปปลูกให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะ
หนูบอกว่าผมจะเอาเมล็ดพืชไปปลูกต้นไม้ครับ แล้วหนูก็ถามว่า มีเมล็ดพืชไหมครับ แล้วพอเวลาเขาบอกว่ามีหนูก็บอกว่า ผมขอได้ไหมครับ เขาก็บอกว่าได้แล้วหนูก็บอกว่าขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุม มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ ผมจะเอาไปปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อ นี่ไม่มีเลยตอนนี้ตอนแรกจะมีฟักงาทีนี้ฟักนี่ก็
เพราะเป็นภารกิจที่เพิ่งถูกคิดขึ้น ชาวบ้านบางคน
โยนไปแล้วมันก็ต้องขึ้นกระถางมาหลัง
ไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าทำให้บางครั้งเด็กๆก็ต้องผิดหวังกันไปบ้าง
นี่ไม่รู้ว่าหนูจะใช้ เอาไปปลูกต้นไม้มันจะได้เขียว
ไม่ได้เลยครับเขาไม่มี ไปบ้านต่อไป ผมจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต้นไม้ครับ
ไปปลูกที่ไหนลูก
ที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียน อันเนี้ยนะเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่ง อันเนี้ยนะมันเป็นเมล็ดโหระพา
แล้วปลูกในแก้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่หนูจะต้องเตรียมดินที่จะปลูกอะนะลูกเตรียมดินก่อนใส่แก้วถ้าหนูจะเอาแก้วสักประมาณเท่าไหร่หนูก็ใส่ดินประมาณ
หนูใส่พอดี
ใส่ดินประมาณสัก2 ส่วนแล้วหนูถึงจะเอาเมล็ดพันธุ์ลงไปเพาะไว้ หลังจากเพาะแล้วหนูถึงจะแยกเอาไปใส่ในแปลงที่หนูเตรียมไว้นะคะก็เด็กบางทียังจะไม่ค่อยทราบขั้นตอนนะคะเดี๋ยวแกก็เอาไปหว่านไว้เป็นก้อนๆกอๆอะไรแบบนี้ค่ะ คืออยากให้ หว่านลงไปแล้วอยากให้มันได้พืชผลขึ้นมาที่ดีให้เขาได้ทำให้เขาได้ลงมือค่ะไม่จำเป็นว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นคือมันอยู่ที่ว่าเขาตั้งใจแค่ไหน
หลังจากพบว่ารวมกลุ่มกันแล้วค่อนข้างเสียเวลาไปมาก ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มแบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปขอเมล็ดพันธุ์แต่ละบ้านแล้วครับ การทำงานจะได้รวดเร็วขึ้น
เอาว่าไงคะ จะถามอะไรลูก
หนูจะมาเอาเมล็ด
จะปลูกต้นไม้เหรอคะ ปลูกดอกไม้ อ๋อ จะมาขอพันธุ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดอกไม้อย่างนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
อย่าเพิ่งแย่งกันลูก อย่าเพิ่งแย่งกันแบ่งกันดูลูก แล้วเดี๋ยวหนูก็เอาไปแบ่งกันกันแล้วกันนะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ
มี เดี๋ยวก่อนดูก่อน จะเอาไปทำอะไร
เอาไปปลูกต้นไม้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาดูก่อน เอาไหม
ขอบคุณครับ
ไปแล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วหนูได้ดอกไม้
วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แต่น้องๆทุกๆคนเนี่ยก็ยังไม่เลิกล้มความพยายามค่ะ ความปั่นป่วนจากการขอเมล็ดพันธุ์ครั้งนี้จะจบลงยังไง ต้องไปติดตามกันต่อค่ะ
มีเมล็ดพืชไหมครับ ผมจะเอาไปปลูกต้นไม้ครับ
ใครอะไรอ่ะ
มีไหมครับ แชร์มีไหมครับ
ของแชร์ไม่มีพันธุ์พืช
แชร์ไม่มีเมล็ดพันธุ์ให้เด็กๆครับ แต่เห็นความตั้งใจของเด็กๆ จึงให้กล้าไม้มาแทนใจดีจังเลยครับ
พี่ก็ไม่ได้เอา
สบายจริงๆ มีลูกศิษย์เป็นหมอนวด
โอ้โห ได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะแยะเลย มีอะไรบ้างครับเนี่ยน้องรอมฎอน
ได้บานไม่รู้เลยแล้วก็ได้อะไรอะเดซี่เนี่ย แล้วก็เป็นผักด้วยแครอทด้วยหัวละพาด้วยก็ ไม่รู้มันจำไม่ได้แล้วจำได้แค่นี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้เด็กๆ ก็มานั่งรวบรวมผลงานของตัวเองกันครับ มาดูกันครับว่าได้อะไรมาบ้าง
ขอบอกว่าให้เอาดินมาใส่ถึงขนาดนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยปักลงไปแล้วก็รดน้ำแล้วมันก็จะโต รู้สึกตื่นเต้นครับ อยากจะเห็นครับ ว่ามันจะออกสวยงามแค่ไหนครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะไปขอกันในลักษณะไหน แต่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่เด็กเรากล้า แล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ ดูเขาก็สนุกสนานกับกิจกรรมที่เขาออกไปทำกันนะคะ ทำกันนะคะ
เอาดินมาใส่ถึงขนาดนี้
กระถางมีแล้ว
แล้วก็เอาไปใส่ที่อื่นได้ไหม
เมล็ดพันธุ์ก็ได้มาแล้ว ภารกิจดูเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่อยู่ๆเรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นอีกจนได้โอ้โห
พูดจริงฮาน่าถือทอง ซองดอกไม้อยู่แล้วสลินดาก็ไปแย่งแล้วก็เอาไปให้สุภกิจแล้วสุภกิจก็ทิ้ง นั่นที่ฮาน่าถืออยู่เป็นของสุภกิจแล้วเขาก็เอาไปแล้วสุภกิจว่า สุภกิจก็หานานว่าซองหายไปไหนอยู่ที่ฮาน่า หนูก็เลยเอาไปให้สุภกิจสลินดาไปเกี่ยวก้อยกับ
โอ้โห งานนี้ถ้าจะยุ่งไม่รู้ใครผิดใครถูก สงสัยต้องให้คุณครูช่วยซะแล้วล่ะครับ
ไหนไหนฮาน่ามาคุยกับครูสิ
เห็นเหตุการณ์
เหรอ ไหนตกลงเป็นอะไรตกลงเป็นอะไรคะ แสดงว่าเสียใจเพราะว่า
แล้ววุฒิพงศ์ก็ไปว่าด้วย
อ๋อวุฒิพงศ์ก็ว่าด้วย
แต่วุฒิพงศ์
ไหนไหนวุฒิพงศ์
เขาบอกว่าขี้ร้อง
วุฒิพงศ์เอาไงอ่ะ
เขาบอกว่าขี้ร้อง
ไหนไหนวุฒิพงศ์มาหาครูสิวุฒิพงศ์ว่าไงมัน
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้ม
ฮะ เนี่ยฮาน่าเห็นไหมวุฒิพงศ์เขาอยากจะขอโทษฮาน่าเยอะๆแต่เขาเขินเห็นป่ะเขาอายเกิดการไม่ลงตัวบางอย่างค่ะคือมีงอนมีร้องไห้น้อยใจกับคำที่เพื่อนอาจจะเป็นแค่คำพูดล้อเล่นหรือว่าเป็นพูดคำพูดทั่วไปว่างอแงหรือว่ายังไงเนี่ยแหละเกิดน้อยใจแล้วก็คิดว่าคงจะเหนื่อยกันมาด้วยนะคะเลยเริ่มรวนนะคะจากการที่ไปขอเมล็ดพันธุ์พืชจากชาวบ้านในชุมชนมา ก็เลยต้องช่วยเขาเคลียร์หน่อยว่าเอ๊ะมันสาเหตุมันเกิดจากอะไรพอรู้สาเหตุว่าอ๋อเขางอนในคำพูดเพื่อนก็เลยให้มาขอโทษกัน ก็โอเค
ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอน
หลังจากเมื่อวานนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ แต่ทุกอย่างนะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เป็นวันหยุดน้องรอมฎอนกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยนัดกันค่ะ ที่จะมาปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ ภารกิจในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะวุ่นวายอีกหรือเปล่า อิงว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อวานที่เราออกไปหาอุปกรณ์มาเราได้อะไรกันมาบ้างแล้วคะ ที่จะเอาไปเรียงเป็นรูปหัวใจเราต้องปลูกก่อนทำยังไงบ้าง
นี่มันต้องหลับ
อ๋อวุฒิพงศ์หมายความว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะเอากระถางเรียงเป็นรูปหัวใจเหรอ
เลี้ยงด้วยกัน
โหไอเดียเจ๋งจังเลย
เลี้ยงด้วยกัน
ทำไมต้องเป็นรูปหัวใจอ่ะ
หนูชอบมากเลย
เหรอหนูได้ดินอะไรกันมาคะเนี่ย
ใส่ดิ ดินทราย
ตกลงเวลาเราจะปลูกต้นไม้ดินอะไรที่ต้นไม้ขึ้นได้ดีที่สุด
ดินร่วน
อ้าว
ดินทรายจะทำให้
เหมือนตอนนี้เด็กๆจะเจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหาแล้วล่ะครับ
ต้นไม้
ตกลงดินน่ะมันมีกี่ชนิด
ครูหมด
มีดินอะไร
ดินร่วนดินเหนีย ดินเหนียว
แล้วเราเก็บดินอะไรมาคะ
ครูโซฟิยามด
แล้วตกลงเราจะใช้ดินอะไรปลูกต้นไม้
ดินลวด
แสดงว่าเป็นไงอ่ะเก็บผิดใช่ไหม ว้ายเราจะปลูกได้ไงคะเนี่ย
ไปเก็บที่สนาม
ดินที่เด็กๆตั้งใจเก็บมาจากสนามเด็กเล่นเมื่อวานนี้ เพื่อมาปลูกต้นไม้เป็นดินทรายครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกต้นไม้คือ ดินร่วน แล้วแบบนี้เด็กๆจะทำยังไงกันล่ะครับ โอ้โห
จะไปพูดว่าไง
ลุงขา ขอดิน ลวดนะคะลวดไป ลุงขอดินไปปลูกต้นไม้
ปลูกให้โรงเรียนนะครับ
ค่ะ
เออได้ได้ได้ปลูกให้โรงเรียนใช่ไหมได้เลยจ้า
เด็กๆแก้ไขปัญหาด้วยการไปขอดินร่วนจากชุมชนครับ และอีกส่วนก็ไปชักชวนเพื่อนๆให้มาช่วยกันปลูกต้นไม้ เพราะได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะเลยล่ะครับ และแล้วขั้นตอนการปลูกต้นไม้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆแต่ละคนก็กำลังตื่นเต้นกันเลยค่ะ กับการที่จะเตรียมดินแล้วก็เตรียมเมล็ดนะคะเพื่อที่จะไปปลูก แต่เห็นบรรยากาศข้างหลังนะโอ้โหแต่ละคนนี่ตอนนี้วุ่นวายโอลหม่านโอละเวงกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตอนที่ปลูกจริงเนี่ยจะวุ่นวายกว่านี้แค่ไหนค่ะ
เด็กๆแต่ละคนใส่หัวใจในการปลูกต้นไม้ของตัวเองอย่างตั้งใจกันเลยล่ะครับ
หนูต้นมะเขือกับกะเพรา หนูปลูกต้นกะเพรากับดาวกระจาย
ดาวกระจาย ดอกเดซี่ครับพี่น้องครับ
ปลูกแครอท
ผมปลูกต้นดอกเดซี่ครับ
หนูปลูกต้นโหระพา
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 ต้นไม้ที่เด็กๆปลูกกันในวันนี้มีทั้งไม้ดอกและพืชผักสวนครัวเลยครับ อีกไม่นานพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนก็เพิ่มขึ้นแล้วครับ
เสร็จแล้วครับใช่ไหมคะ
ตอนนี้น้องรอมฎอนและเพื่อนๆก็กำลังปรึกษากันครับว่าจะตกแต่งพื้นที่สีเขียวกันอย่างไรดี ปรึกษากันดีๆ อย่าทะเลาะกันล่ะเด็กๆ
ดอกไม้ดิ หันหน้าจะเป็นดอกไม้ ดอกไม้อย่างนั้น ขยายวงดิวันหนึ่งไว้ ตรงกลางแล้วก็ขยายวงอ่ะ ขยายวงอ่ะแค่ดวงอาทิตย์ก็พอแล้วมันกลมๆแล้วก็ตั้งตั้งตั้งแค่นั้นอ่ะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน
และแก้วมันเยอะพอ
จากการโหวตของทุกคนได้ข้อสรุปว่าจะจัดวางแก้วน้ำที่ปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วเป็นรูปดอกไม้ครับ
ตอนแรกหนูตั้งใจว่าจะเป็น รูปหัวใจแต่ตอนที่สองก็ตั้งใจว่าจะเป็นรูปดาวตอนนี้ก็มาเป็นรูปดอกไม้แล้ว ตามประชาธิปไตยยกมือ ก็เลยเห็นดอกไม้เยอะกว่าก็เลยทำดอกไม้
รอมฎอน เนี่ยเพื่อนๆปลูกกันเสร็จหมดแล้วแล้วเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนอะคะ
หลังกอไผ่ครับ
หลังกอไผ่
ดีใจ แล้วก็สนุกได้ความรู้ภูมิใจ เพราะ มันสวยถ้าเป็น วันไหนเรียนพละก็ หาน้ำมารดการปลูกต้นไม้เป็นการทำดีค่ะ เพราะว่า มันให้เรากินได้ ดีใจเพราะได้ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน จากนี้ไปหนูจะมารดน้ำ แล้วก็ รดน้ำเยอะๆถือว่าพอใจกับที่คิดเอาไว้ครับ เพราะว่า มันให้ประโยชน์กับเราครับสิ่งที่ผมทำในวันนี้ เป็นความดีครับแล้วก็เพราะ ช่วยลดโลกร้อนให้ด้วยครับดีใจครับ
ประโยชน์ที่เขาได้รับที่เห็นจริงๆเลยก็คือเขารู้จักแก้ปัญหาหลายๆเรื่องเพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ย มีปัญหาเยอะมากนะคะมีข้อขัดแย้งก็มากเนื่องจากความคิดเห็นไม่ลงรอยกันแต่ว่าเขาก็สามารถ แก้ปัญหาไปได้แบบเด็กๆแบบตามวัยของเขานะคะการ ความเป็นประชาธิปไตยก็มีมากเพิ่มมากขึ้นนะคะสังเกตเห็นจากการให้โหวตกันว่าให้ยกมือว่าใครจะทำตามอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเขามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตจริงๆเพราะว่า ในห้องเรียนที่เราสอนอยู่บางครั้งเนี่ยก็ ยังไม่ได้เท่านี้ที่เขาได้ใช้ชีวิตจริงๆในการร่วมกันทำกิจกรรม
หลังจากลุ้นไปกับความพยายามของน้องรอมฎอนและเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ในที่สุดค่ะ การปลูกต้นไม้ในโรงเรียนครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าความพยายามและความสามัคคีของน้องๆทุกๆคนนั่นเองค่ะ พิงขอตบมือให้เลยนะ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกับรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ภารกิจปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ต้องพบเจอกับอุปสรรคและความเหนื่อยยากต่างๆนานา เด็กๆได้ช่วยกันรวบรวมแก้วน้ำที่ใช้แล้วมาทำเป็นกระถางต้นไม้ เดินทางเข้าไปในชุมชนเพื่อขอเมล็ดพันธุ์พืชจากชาวบ้าน ระหว่างทางแม้มีเหตุทำให้ไม่เข้าใจกัน ถึงขั้นต้องเสียน้ำตา แต่ในที่สุดทุกคนก็ให้อภัยและกลับมาร่วมแรงร่วมใจทำงานจนสำเร็จ ภารกิจในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยให้เด็กๆได้รู้จักความสามัคคี เสียสละและการให้อภัย แต่ทุกคนยังได้เรียนรู้ที่จะปลูกต้นไม้ในใจของกันและกันอีกด้วย